สวัสดีครับผมสวัสดีครับเณรอ๊อดเณรอ๊อดมาลาวมาลาววันนี้ จัดกันทักทาหวานทักโม่ลาวพี่น้องเอ้ยวันเดียน คั่วหมู คั่วกลิ้งหมูวันนี้เออหมูหมูสับ จัดมาโลหนึ่ง ใส่ชาติเนี่ยเนาะ ผมบอกเลยผมทำดีติ๋วทำดีจานผมทำไม่เป็นขี้คร้านนี่ไง อืม ว่าด้วยคั่วคั่วกลิ้งหมูสับ อ่ารวดหมูตะกี้ก่อน เดี๋ยวได้ขอคอยได้เครื่อง นี่ครับรวดหมูนะพัก หมูนี่หมูสับหมูสับหมูสับอ่า ดีมันไม่มากนะ ไอ้มันมันมีหลายอย่างไอ้หมูสับไอ้ปลาเป็นมันบางๆมาร้อยต่อได้ไหม นี่ตอนเนื้อแดงบางๆปะเนี่ยร้อยพี่น้องเออเดี๋ยวคั่วไอ้กลิ้งคั่วไอ้แห้ง ได้เลย ไม่ร้อนไม่ได้มาทำได้วันแล้ว ยุ่งยุ่งวังนี้พี่น้องเออ เครื่องแกง คั่วแห้งๆคั่วกลิ้งมาเนี่ยต้อยถึงเครื่องนิดต่อร้อย นี่ตะเล็กเครื่องแกงนี่เราตะเล็กน่ากินไหม หอมใส่ชาตินี่ บางคนว่าอะไรโรคใส่เครื่องแกงไม่เผ็ดเลยเอาเราแกงเผ็ดไม่ใช่แกงจืด นะเอ้ เราคั่วเผ็ดนี่ไม่กลัวได้เผ็ดเอออ๋อ เคยเคย เคยหรือกะปิกันครับ เราคั่วแห้งนี่เคยนี่เราไม่ต้องเน้นมาร์กไม่ต้องใส่มาร์กนี่มันเค็ม สี่ท่านนี้มาเลยไปน้องเออ เครื่องปรุงก็ใส่เลยไปน้องเครื่องปรุงเครื่องปรุงแป้งว่านน้ำตาลครับ ว่าโดยผงนัวแป้งว่านนะครับ นี่ที่เดียวพอไม่ต้องมาร์ก น้ำตาลตะกี้นะครับ เพื่อตัดความเค็ม อ่าก็คือก็น้ำปลาก็เกลืออะไรกับว่าไปใครไม่ใส่ก็ได้นะก็ไม่ได้หวาน ทายร้อยผมหวานดี ควาดหัวข้าวโน่นรีดนะ แห่งชาติ ผมห้ามไม่ได้เบื่อถ้าจบล้านเลยว่าหัวข้าวเนี่ย ใครใส่หัวถีจะคิดกันก็ได้ตามชอบแต่ผมผมไม่ใส่ผมว่า หมูกับมันพออยู่แล้ว มันใส่หัวถีไปแล้วปักกิน มันแรง เรียน เนี่ยตะเล่น่ากินไปดอง ซี่สั้นน่ากินเหมือน คั่วคั่วให้เครื่องกับหมูข้าวกันได้ดีนะ นี่ครับ อันนี้เครื่องปรุงแป้งว่านน้ำตาลอะไรผมใส่มันเร็ว ถ้าว่าตึนชอบรสชาติไหมกับปรุงเอา นี่ออกหวานนิดๆหรือว่าออกเค็มน้อยๆแล้วแต่ ตามนัดตามชอบ คั่วปันนี้พี่ชายเนื้อวัวก็ได้นะวัวก็ร่อยไปเนาะ ร่อยพี่นี่ อืมเลยมารักวักมารักชนมาตา ราดก้าวร้อนๆไหมในแรงของอ้อยดาววันนี้ คนที่ชอบอ่าคั่วกลิ้งแบบนี้นะครับ ควานหัวข้าหัวข้าออดเรือหัวข้าแกซับ ซับไปเนียนซับไปพงเนี่ยโรยหน่อย ห้อมห้อมร้อนร้อนโรยครับเออ คือบางคนควานได้ใครก็ได้ใครกันครับใครควานใส่ไปเลย โรยแต่ผมไม่มีเวลาวันนี้วันนี้ห้าหัวข้าเลยห้าไม่ได้ ไหวข้าหัวข้าอ่อนๆหรือว่าหัวข้าแกมาโรยใส่ตะกำมือ แม่โหมน่ากินเลยเป็นมันนั้นได้แดงอกนี่ นึ่งถาเติบเติบฮ่าคั่วกลิ้งหมูสับวันนี้คั่วกลิ้งหมูสับฉบับเณรอ๊อด ฮะน่ากินมากแต่เลยกล้วยรวนมันนี่ แต่ไม่จะไหวให้เพ็ก ถ้าเคยบางบางคนถามมาเลยเณรอ๊อดถึงใส่ นำทีถ้าคิดได้ไหมได้ครับได้เอาตามชอบเอาตามชอบเริ่มได้ทีเลยครับเริ่มได้ทีแล้ว ใช่ห้อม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  ขั้นตอนไม่ใจมากในแกงปลานีไปเออ หมูกับไปฝักควาดนะ แต่ควาดได้เขารับไม้เร็ว <laughs> เอ้ ซึ่งต่อเดียวผมว่าคั่วหมูเสร็จแล้วผมต้มส้มปลานิลทั้งหม้อกัน กินกับ แกงคั่วหมูเผ็ดเผ็ดร้อนๆเลยไปสดต้มส้มปลานิล มันซาวันรำไรรำไรไปเนาะ โรย <laughs> เล่นน้ำลายแตก เออ บางคนถ้ามาอันไม่ใช่ไปกูเด้อผมไม่ใช่ไปเด้อใช่พอใช่บางไปกูแล้วมันยี่ซ่าไม่ได้ ถ้ากินไม่เม็ดซึ่งแบบว่าซึ่งว่าเจเย็นกันนี่แหละกินไม่ดี ถ้าว่าแกงแล้ว กินในเม็ดมือสองมือนี่ยังได้ แต่ถ้าว่าพอเลือดซึ่งใส่ตู้เย็นไว้แล้ว มันกินมันมันกระโดดปากเราได้ มันร้อยอยู่แล้วดิแกงหมูไม่กูดไปได้กระไดมันอย่างไรนะ คลิงคลิง อันนี้ชิมชิมแมวจริงที่ รสชาติเหมือนเดิม เข้มข้น <laughs> ร้อยร้อยร้อยเลย ซ้ำนักตีแบบ มันจัด ผมบอกเลยว่าเคยไปต้องใส่หมากันนะใส่เดียวพอครับดอกแกงมันแห้ง ร้อยเข้มข้น อืม นี่แหละพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเซ็ตสมบูรณ์แบบครับพร้อมชิมพร้อมรับประทานพร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องเออ อ่า นี่อะไรกัน คั่วกลิ้งเพียงคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งหมูสับ ใครที่ไม่กินหมูกินหัวก็ได้ครับหัวอร่อยถ้าไปปุ้งมันเนี่ยคั่ว นี่เสร็จแล้วสมบูรณ์แบบแล้วพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับ คั่วกลิ้งหมูสับฉบับเณรอ๊อดวันนี้จัดไปหนึ่งถาเติบเติบพี่น้องมาเก็บซี่เณรอ๊อดทุกคนนะครับอยู่แก่ๆมาชิมได้แต่ว่าอร่อยจริงไหมเออตั้งแต่เห็นตั้งแต่เรียนตั้งมารู้ได้ แต่ไม่รู้ว่าอร่อยจริงไม่อร่อยจริงก็ต้องชิม ใช่ไหม ถ้าผมผมบอกอร่อยแต่ของผม <laughs> เอาเลยครับพี่น้องครับผมครับต้องขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้นะครับ วันข้างหน้าผมมีทำคลิปได้ลงหลากช่วยกัน ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเณรอ๊อดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ